6 ท่าทางสำหรับ Elderly ผู้สูงวัยทั้งหลายเลี่ยงได้เลี่ยงนะบางท่านน่าจะมีเผลอกันบ้างล่ะท่าที่1นะก็คือการนั่งยองๆหรือการนั่งคุกเข่าบางทีบางครั้งนะคะเมื่อถึงวัยวัยหนึ่งแล้วเนี่ยการนั่งคุกเข่านานๆอ่ะมันก็ก่อให้เกิดอาการข้อเข่าเสื่อมได้แบบไม่รู้ตัวแต่ก่อนที่มันจะเสื่อมอ่ะมันก็ต้องมีอาการปวดขึ้นมาแป๊บๆแล้วล่ะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเริ่มรู้ตัวนะ
จังหวัดขอน
อาการปวดสร้างความเจ็บปวดได้มากขึ้นก็เลือกการนั่งเก้าอี้เน้นหลังตรงนะคะเพราะการหลังตรงจะช่วยให้ทุกอย่าง balance ได้ดีใช้งานได้ในระยะยาวค่ะและท่าที่2การเอี้ยวตัวฉับพลันเพราะบางทีเราเผลอเนาะด้วยอุปนิสัยของเราว่าลืมหน้าลืมหลังไงElderly ส่วนมากเนี่ยมักจะวางของไว้ใกล้ๆตัวนะแล้วพอถึงเวลาหามักจะแบบปึ๊บ ไม่รู้นี้คว้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าเราก็จะมีอาการย่อนะคะเนื่องด้วยว่าทั้งหัวไหล่เอยต้นคอหลังเอยอย่างเงี้ยมันถูก บิดไปด้วยความเร็วนะคะตรงนี้ก็ระวังนิดนึงเนาะและท่าที่3นะคือการยืนโดยไม่มีที่เกาะมันก็จะเป็นเรื่องของการทรงตัวเนาะพอคนเราอะค่ะมันเริ่มทรงตัวไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยมันจะมีอาการเกร็ง ขาเกร็งน่องเกร็งประมาณนี้เกิดขึ้นเนาะมันทำให้เหมือนกับ ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคล่องแล้วบวกด้วยกับ การที่เราทำอะไรช้าลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแบบเวลาเราเข้าห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยลองกะเวลาดูนะคะว่ามีคนอยู่ไหมรอนานไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยไป เข้าห้องน้ำกันนะคะ แล้วก็ข้อที่4นะคะก็คือการใส่ส้นสูงเชื่อว่า ยังมีล่ะนะแต่ว่าคนที่ใส่ส้นสูงเขาก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองระดับหนึ่งในขณะที่ Elderly บางท่านนะคะแนะนำว่า ถ้าไม่ชัวร์นะคะนานๆใส่ทีเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงจะดีกว่านะคะ ข้อที่5นะคะก็คือท่าที่เราลุกเร็วๆเป็นไหมคะแบบดีดตัวขึ้นมาฉับพลันอย่างเงี้ย ลุกจากที่นอนฉับพลันอย่างเงี้ยมันก็จะมีอาการแบบวิงเวียนนะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่าความดันโลหิตมันแกว่งตัวค่อนข้างเร็วเนาะตรงนี้สังเกตดูนะคะยิ่งอาการนอนน้อยหรือว่านอนมากไปอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ต้องอาศัยการ slow มากขึ้นนั่นเองแล้วก็อย่างที่6นะบ้านเราคงไม่ค่อยมีอ่ะก็คือเรื่องของการแช่น้ำร้อนการแช่น้ำร้อนอ่ะบางที่อาจจะมองว่าเป็นการ therapy ใช่ไหมคะแต่ว่าการแช่นานๆอ่ะมันก็ไม่ดีนะคะควรจะอยู่ที่ไม่เกิน10นาทีแล้วก็วิธีการลงไปในอ่างแช่ค่ะก็ค่อยๆเลื่อนตัวลงไปช้าๆนะคะจะเห็นว่า6ท่าเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดในชีวิตประจำวัน มากหรือบ่อยนะคะส่วนมากก็จะใช้วิธีที่ค่อนข้างนั่งนะคะนั่งนานนั่งนานนอนนานอะไรเงี้ยการเดินเหินน้อยเพราะว่าถ้า ทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยค่ะเราทำประจำเนี่ยมันก็จะ โอกาสที่จะพลาดอะไรมันจะน้อยอยู่แล้วนะคะก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะหากชอบคลิปนี้ของชิง กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ